ห่วงไม่ได้ห่วงอะไร
ไม่ได้ห่วงเลย
ไม่ห่วง
ขอเข้าห้องน้ำที่บ้านยังไม่ให้เข้าเลยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ใช่มันดึกแล้วไง
มันดึกแล้ว
วันนั้นมัน
เขาบอกเฮ้ยไม่ได้อย่าเข้า
แล้วตอนนั้นปวดจริงๆไหม
จริงๆเลยครับ
จะลาดแล้ว
เฮ้ยไปเข้าที่บ้านอย่ามาเข้าคือแบบไม่อยากให้เจออะไรประมาณนี้ฮะ
กลัวว่ากลัวว่าเพื่อนๆจะไปเจอน้องสาว
อืมอะไรนะประมาณนั้น
น้องบัวคะพี่บีมเขาห่วงน้องบัวมากไหมคะ
ก็จริงๆแล้วไม่รู้สิอยู่กับว่าก็ ก็ไม่ค่อยห่วงอะไรมากแต่ก็ห่วงนิดๆ ก็คือแบบอย่างเช่นตอนนั้นแบบใช่ไหมพวกพี่ๆมาสกิดดาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายรูปกันใช่ไหมก็เอออยากถ่ายด้วยอะไรเงี้ยก็คือว่าพี่บีมเนี่ยนะไม่ให้นั่งใกล้เลยแบบคนละซี่กับ
กันเอาไว้แต่ว่านั่งคนละซี่
ใช่
ไม่ใช่ไงก็แม่บอกไว้
ซึ่งให้พวกเราเนี่ยไม่คิดอะไรไงครับ
คือเขาคิดไปเอง
เขาคิดไปไหน
ไม่ได้คิดเลยไง
คุณคิดอะไรคะบีมบีมบีมคิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร โอเคครับ
แล้วน้องบัวห่วงพี่บีมไหมคะ
ห่วงมากมากสุด
ๆโอ้ย
พี่บีมมีแฟนหรือยังคะ
มีอยาก
ได้เปิดตัวกันละทีนี้โอ้โหเอาจับมือเลยครับ
แฟนของคุณบีมทุกคนนะครับ เขามีแฟนแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นแฟนผมก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟังน้องเขาอธิบายอ่าแฟนพี่บีมเป็นยังไงคะหน้าตาลักษณะ
น่ารัก ตอนมอต้นเลิกไปแล้วแค่พูดเฉยๆแบบว่าน่ารัก
น้องน้องบัวเอาอดูตมาเล่าเลย
เอาคำใหญ่แล้วคำใหญ่แล้วอดุงอดู
เลยไม่สนุกเลยตั้งแต่มอต้นละตัวแค่ไหนก็ไม่รู้ตัวประมาณนี้แต่แต่ตอนนี้ล่ะคะปัจจุบันมีสาวๆมาติดพี่บีมเยอะไหมคะ
สาวๆมีเพื่อน
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อน
บอกไปเลยบอกไปเลย
มีโทรมาไหมคะมีโทรมาไหมคะ
ไม่รู้สิไม่ค่อยรับแล้วเดี๋ยวนี้
ทำไมมีโทรมาเยอะเหรอคะเลยไม่รับ
เป็นพวกแฟนเพลงอะค่ะโทรมาบ่อย
รู้ไหมคะว่าพี่บีมชอบผู้หญิงลักษณะแบบไหน
แบบว่าไงแบบว่าแบบว่า
แบบน้องสาว
ไม่เหมือนนะไอ้ที่ผมเห็นไม่เหมือนนะ
ก็
ที่เห็นของแดงกับของบิ๊กก็ไม่เหมือน
เริ่มเริ่มเริ่ม D2B จะเป็น ดี ดี ที
สามัคคีสามัคคีสามัคคี
เริ่มเริ่มฆ่ากันเองแต่ก่อนอื่นวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องบัวมากๆที่มาเซอร์ไพรส์เราขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับคุณบัวครับเชิญครับเชิญครับครับเชิญครับครับ
อันนี้อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าพี่สองคนนั่งมาบัวมาอ้าวพี่พา อ่าเอาไม่ให้ผมไปส่งเหรอพี่ไม่ฉันว่าแกไม่ไม่น่าไว้ใจทั้งคู่
แค่เสี้ยววินาทีขอได้เป็นส่วนตัวบ้างนี่ไม่มีโอกาส
ไม่ให้อ่ะ อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องน้องสาวไปแล้วต่อไปเป็นมีน้องสาวไหมคะ
ไม่มีครับ
ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันที่ว่า D2B เนี่ยจะเอาชนะสองพิธีกรคู่ของเราเนี่ยได้หรือเปล่า
ใน
ช่วงหน้า
เกมสลับขั้ว
ตกหมันกันทั้งปีเชียว
ก็กรรมพันธุ์นี่จะเปลี่ยนพันธุ์ได้ยังไงล่ะ
ช่วงเกมสลับขั้ว สนับสนุนโดยมิรินดาอร่อยถึงใจ
สนับสนุนโดยมิรินดาอร่อยถึงใจมีเวลาให้ หกสิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า D2B จะได้เลือกใครมาเล่นเกมด้วยน้องฟู่ค่ะ
เรามีหมดห้าแผ่นป้ายครับสีส้มรสส้มครับ
ค่ะสีน้ำตาลรส root beer ค่ะ
สีเขียวรสครีมโซดา
ค่ะสีแดงรสสตรอเบอรี่ค่ะ
และสุดท้ายแป้นมิรินดาครับ
เลือกแผ่นป้ายไหนดีคะ
แผ่นป้ายมิรินดา
เอาเขียวครับ
ครีมโซดาเป็นใคร
อเล็กด้วยอเล็ก
อเล็ก
สีขาวครับขาวครับ
เป็นใคร ว้าย เลือกหมดก่อนมิรินดาไหนคะน้องกบมิรินดาไหน
เอา root beer
root beer root beer นี่ root beer นี่ร้องมาร้องมา
น่าเรียนไม่จบอะไรเนี่ยน่ะ
ไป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 
โอ้โหอยู่ตรงนี้ที่เธอ
ปอด เจ้ากระดิกอะไรเจ้ากระดิกอยู่อย่างนั้น
โมแม่
คนเดินถนนคนหนึ่ง
พลพล
ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าเคยเอ่ยถึงฉัน
อาภาพรเหรอ อุ้ย
อุ้ย
เร็ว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 
โอ้โห โอ้โห
ไมโคร อะไร
Welcome Welcome Thailand
อ๋อคาราบาว
โอ้เล็กน้อยคาราบาวเยอะมาก
Welcome Thailand Welcome แต่แต่น้องกบเราก็มีความสามารถเฉพาะตัวคาราบาว ลายนะยะได้ไปสี่คำสี่คะแนน สี่คะแนนโอ้โหธรรมดามากเลย D2B อ้าว D2B ใครก่อนคะเลือกเลยหมวดมิรินด้าไหนคะ
แดงครับ
แดงใช่ไหม
รสสตรอเบอรี่ครับผม
รสสตรอเบอรี่หกสิบวินาทีพร้อมแล้วเริ่ม
หากมีวันใดที่ใจมันเหงา แต่ฉันยังเอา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 กันไปเอาเอา พี่เจ คนใส่บัวเลยนุกธิดา
เก็บไปแล้ว
โอ้โห ว้า
ลืมแล้วยายตัวเอ๋ย
ลืมแล้วยายตัวเอ๋ย เออ
ก่อนเราเคยรัก
รักรสส้มอะไรอ่ะรักรสส้มโอ้โห โว้
เก็บใจไว้ใน
เก็บใจไว้ในลิ้นชักไม่ ตะกุตะกะทำอะไรไม่ถูก
ทันไหมคะน้องตูนทันไหมคะ
หลงลงลายมา
ไม่ทันนะคะได้ไปเท่ากันสี่คำสี่คะแนน ต่อไปในรอบนี้นะคะเราให้เวลาหกสิบวินาทีแต่ว่าคะแนนจะเพิ่มเป็น ข้อละสองคะแนน
ครับผม
นะคะเริ่มที่พิธีกรก่อนเช่นเดียวกัน
เอาละครับทีนี้นะครับน้องอเล็กซ์เป็นคนใบ้นะครับ
เลยมิรินดาไหน เดี๋ยว พร้อมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมนึกออกไหม
ไม่ออก
เริ่มไปวิ่ง
มาเลย
อยากเป็นแค่นี้ เป็นแค่บอดี้การ์ด
อยากเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ด
โอ้โหไอเธอมันคือนางแววยั่วสวัสด ไอเธอมันคือ
อะไรอ่ะ
หินเหล็ก
หินเหล็กไฟ คืนเขาอะไรเนี่ย
ตาล โอ้โหเฮ้ย
เจอรุ่นแม่เลย
อุ้ยเด็กผีอ่ะ
นิกกี้ โอ้โห จุ่ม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 
อุ้ย
เฮ้ย หมื่นฟาเรนไฮต์
ไม่ไมโคร
เติมเลยเติมเลย นี่
ร้องเพลง
ที่หลัง
ร้องเพลง
ทีหลังอย่าเลือกอย่าเลือกโดนน้องกบฉันนั้นน่าสงสารมากเลยน้องกบน่าตกใจกลัวตลอดเวลา ได้ไปสามคำนะคะคูณสองเป็นหกคะแนนมีเดิมสี่เป็นสิบคะแนน อ่ะต่อไปเป็น D2B และไทย
พี่บีมจะเป็นคนทายนะครับพี่บิ๊กจะเป็นคนใบ้เพลงนะครับ
มิรินดารสส้มนะคะพร้อมแล้วเริ่ม
โถเอ้ยนายบอกให้แม่มาขอสู้ ถอดต้องถอดพี่โดมเลย สรุปไม่ได้เลย สรุปไม่ได้
อันนั้น
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เออ โอ้โห
อยากจะไปอยู่ใกล้เธอปุกกี้ อะไรวะ
แฟนแบงค์ โอ้อะไรเนี่ย
ดาวกระจายดาว พี่ทัศน์ พี่ทัศน์
ไปไป